เรายังพอมีเวลาหายใจหายคอสัก สาม สัปดาห์นะคะ ก่อนที่จะถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ทางรอดของเราอยู่ตรงไหน งั้นช่วงแรกไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
ค่ะ
พูดคุยกันเลยกับทางด้านของดรปิยศักดิ์มานะสันต์ค่ะ Head of Economic Research บริษัทหลักทรัพย์ Innovest X ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดรออสตินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยคุณแนนครับได้ยินชัดนะครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะ
ดรคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันเป็น worst case เนาะที่ทุกเจ้าประเมินเหมือนกันเลยว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเราได้ตัวเลขนี้มา สิ่งที่เราจะเราควรจะต้องทำหลังจากนี้ไป ดรมองยังไง
เอ่อผมมองว่าถ้าภาพในหลังจากนี้นะครับผมเราก็คงต้องมีการไปเจรจากับเขามากขึ้นในแง่ของการที่จะลดทอนตัว ภาษีนะครับผมหลักๆก็คือเรื่องของการนำเข้าเหลือศูนย์ที่ทางฝั่งของคุณรัฐมนตรีคลังเนี่ยคุณพิชัยได้พูดมาเนี่ยอันนี้คง
อืม
อันนี้คงคงเป็นภาพที่ที่เราอาจจะต้อง ขอขอประทานโทษนะครับ <laughs> จะมีเสียงสายเข้านิดนึงนะครับครับผมครับก็เอ่อผมผมเรียนสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าในเรื่องของภาพตัวความเสี่ยงนะครับผมก็คงมีค่อนข้างเยอะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะต้องเห็นในระยะต่อไปก็คือเรื่องของตัวภาพการที่ทางฝั่งของไทยเนี่ยอาจจะต้องมีการไปเจรจากับทางเขามากขึ้นมีการลดทอนภาษีเหลือ
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะในเรื่องของภาษีนำเข้าส่วนในเรื่องของภาษีส่งออกเนี่ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการที่จะ มีการที่จะจะจะมีการที่จะเรียกว่ายอมผ่อนปลนให้เขาได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำเข้าสินค้าทุนนะครับผมเรื่องของตัวสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องเห็นการนำเข้าที่มากขึ้นนะครับผมครับก็เบื้องต้นเป็นประมาณเท่านี้ครับผมครับครับ
อืม ค่ะ ค่ะนั่นถามแบบนี้ค่ะ อย่างเวียดนามเนี่ยก็ประกาศไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่ว่าทางด้านของคนที่ติดตามข่าวสารก็บอกว่า เอ้ย เวียดนามโดน ยี่สิบ แต่เขาก็เหมือนแบร์ไปเต็มที่เลย อาจจะไม่ได้เป็นข้อดีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นค่ะ ถามกลับกัน ถ้าเป็นไทยสามารถปรับคุยได้ แล้วลดลงมา แต่เราทำทุกอย่างแบบเพื่อสหรัฐขนาดนี้ ในอนาคตมองระยะยาวๆมันจะคุ้มกันไหมคะ
มองระยะยาวๆมันมันจะคุ้นไหมนะครับผมก็เอ่อคือยังไงเนี่ยเราจะพึ่งในเรื่องของตลาดอเมริการะยะยาวคงค่อนข้างลำบากแล้วครับผมครับครับในระยะต่อไปในสิ่งที่เราอาจจะต้องพิจารณาก็คือว่าเราต้องหันไปหาในเรื่องของการที่จะไปเอ่อเรื่องของการค้าขายกันในฝั่งของยุโรปมากขึ้นนะครับผมนะแม้กระทั่งของจีนเองเราก็อาจจะนำเข้ามีการค้าได้น้อยลงด้วยเช่นกันเพราะว่าภาพหลักๆก็คือว่าจีนเนี่ยเขาจะมีการที่จะส่งออกมาให้เราสุทธินะครับผมแต่ว่าพอยต์หลักนี่ในกรณีของอเมริกาเนี่ยการที่เราลดภาษีเหลือศูนย์เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าเราก็สามารถที่จะนำเข้าสินค้าของเขาได้ถูกลงนะบางส่วนก็จะทำให้การบริโภคในประเทศเนี่ยดีขึ้นแต่แน่นอนเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยคงได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันนะครับผมทั้งในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับผมที่เราเก็บภาษีของเขาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็รวมถึงภาคในเรื่องของตัว
อืม
ภาพตัวเรื่องของยานยนต์นะครับที่เราเก็บภาษีเขา แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่นอนการเปิดตัวตลาดเข้ามาเนี่ยเราจะกระทบได้ในด้านนั้นพอสมควรเหมือนกันครับผมครับแล้วก็ด้วยภาพเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองภาพว่าอาจจะมีปัจจัยอยู่
ค่ะ
สองสาม อย่างที่ทำให้อัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะลดทอนได้นะครับผมแต่ว่าเราก็ให้เบื้องต้นเรื่องของความน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ สามสิบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแต่ว่าระดับที่
อืม
ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะอยู่แถวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นระดับเดียวกับมาเลเซียนะฮะและนอกจากนั้นก็จะเป็นอันดับที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ที่จะเป็นความเสี่ยงฉะนั้นในสามอาทิตย์เนี่ยนะฮะในฝั่งของทางด้านตัวเรื่องของไทยเนี่ยคงจะต้องมีการที่จะมีการทำงานทำการบ้านกันหนักขึ้นครับผมครับ
ค่ะ ดรคะ จริงๆ เราเชื่อว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวมาแล้วสักระยะหนึ่ง ตั้งแต่คุณทรัมป์มาหรือแม้กระทั่งตั้งแต่วันที่สองเมษายนนะคะ แต่ว่าการที่เราจะถอยไปเท่าเวียดนามที่จะเก็บภาษีนำเข้าจากเขาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรภาคยานยนต์ของเรา
อืม
เราจะมีความสามารถในการแข่งขันเหรอ แล้วเราคือถ้าปรับตัวอยู่แล้วแล้วมันไม่พอเขาต้องทำยังไงเพื่อให้เขารอดคะ
คือตอนนี้เราก็แย่อยู่แล้วเพราะว่าเวียดนามเขาได้ยี่สิบใช่ไหมฮะถ้าเผื่อภาษีเราสูงกว่าเวียดนามเขาเนี่ยเรื่องของภาพของเศรษฐกิจก็จะมีความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่ยากแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เรามองภาพตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่าทางฝั่งของทางการไทยควรที่จะต้องไปเจรจากับเขามาก่อนล่วงหน้านะครับผมนะแต่กลายเป็นว่าด้วยความที่การเจรจาเนี่ยอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่รวมถึงเรามีการที่เรียกว่า
อืม
ลดภาษีให้ลดภาษีให้เขาน้อยเกินไปในเรื่องของภาษีนำเข้ารวมถึงเรื่องของการที่จะนำเข้าสินค้าอื่นๆเนี่ยเขาก็เลยมีการขึ้นในระดับนี้นะครับผมนะแล้วก็ด้วยความที่เราเนี่ยอาจจะความสำคัญต่อในเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะไม่เท่าในเรื่องของตัวเวียดนามนะครับผมก็เลยเป็นผลกระทบในในด้านนั้นครับผมครับ
ค่ะ
ฉะนั้น เรียนเรียนเรียนว่ายากยังไงก็คงต้องยอมนะครับว่าผมผมเรียนอย่างนี้เพราะว่าผมผมพูดตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับว่าว่าเราควรที่จะมีการที่จะต้องลดกันมากขึ้นเข้าใจว่าเคยมาพูดในทันหุ้นสักครั้งหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมซึ่ง
อืม
อืม
ก็มองภาพว่าจริงๆก็ควรที่จะต้องมีการผ่อนคลายมากกว่านี้นะครับผมในแง่ของตัวมาตรการ ในแง่ของการที่จะต้องนำเข้าเขามากขึ้นแล้วก็ลดภาษีนำเข้านะครับผมแต่ว่าทางการเราก็มองภาพว่าจะลดภาษีให้ได้โทษครับจะลดการเกินดุลการค้าให้เหลือศูนย์เนี่ยภายในเรียกว่า
อืม
สิบปีนะครับผมซึ่งซึ่งเรามองว่ามันนานเกินไปมากนะครับแล้วก็พอผลสรุปก็เป็นอย่างที่ที่คาดไว้จริงๆนะครับผมนะนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณคุณเรื่องของคุณพิชัยถึงต้องลดประกาศว่าจะลดภาษีนำเข้าเหลือศูนย์ในเมื่อวานนี้ก่อนที่คุณทรัมป์จะประกาศจะประกาศครับผมแต่ว่าก็ไม่ไม่เป็นผลครับผมครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ดรถ้าเราลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกรายการจริงๆ ดรคิดว่าโอกาสที่เราจะได้ถูกลดภาษีลงมาจาก สามสิบหก คิดว่าน่าจะได้เหลือเท่าไหร่ ถ้าเรายอม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ
ก็อย่างที่เรียนไปคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับ
ก็ยังมากกว่าเวียดนามอยู่ดีนะ
ค่ะ
ก็ก็ใช่ครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคู่แข่งอ่าเป็นเป็นคู่อ่าหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์มากเท่าในเรื่องของเวียดนามครับ
อ่าฮะเมื่อวานมีกระแสข่าวหนึ่งเข้ามาค่ะว่าไทยเข้าร่วมเป็นกลุ่มที่ชื่อว่า บริกส์ ตัวนี้เองทำให้การพูดคุยการเจรจาเนี่ยมันยากขึ้นกับทางสหรัฐหรือเปล่าคะ
ก็ก็ด้วยครับผมแต่ว่าก็คือเรื่องบริกผมว่าก็เป็นสิ่งที่เขาเอาประกาศออกมาเพื่อเพื่อเป็นราคาคุยในระดับหนึ่งว่าเป็นการบีบนะครับผมแต่ก็การนั้นก็ตามก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เราเราคงต้องได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันเพราะเราก็เป็นพันธมิตรกับเขานะครับผมนะคือพูดง่ายๆคือเราถ้าจะได้อัตราที่ลดลงเราก็คงต้องเป็นเด็กดีกับเขามากกว่านี้นะครับผมแต่ว่า
อืม
point สำคัญคือระยะยาวเราคงจะต้องค้าขายกับเขาน้อยลงนะครับค้าขายกับประเทศอื่นมากขึ้น point ที่เราเคยมองไว้ตั้งแต่เบื้องต้นคือควรที่จะไปคุยกับทางฝั่งของยุโรปแล้วก็มีการทำ
อืม
เอฟ ที เอ ให้เร็วที่สุดแล้วก็มีการค้าให้เร็วที่สุดซึ่งซึ่งอันประเด็นนี้เราเตือนมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าในฝั่งของไทยก็ยังอาจจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเกินไปครับผมครับ
ค่ะคนมองว่าเราอ่ะเป็นฐานให้จีนด้วยค่ะดรทำให้สหรัฐมองภาพว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความร่วมมือกับเขามากเพียงพอดรมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นด้วยครับเป็นด้วยครับก็ทั้งในประเด็นเรื่องของการสวมสิทธิ์ทั้งประเด็นในเรื่องของการที่เราอาจจะมีทางที่จะนำเข้า เอ ไอ แล้ว ก็ส่งไปทางฝั่งของตัว ทางฝั่งของด้านอะไรอะด้านด้านจีนอีกทีหนึ่งทำให้เขาบล็อกตัวผมฉะนั้นทั้งสองสามประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับผลกระทบในในจุดนี้เยอะครับผมครับ
ค่ะ ในมุมของดรหลังจากวันนี้ไปแล้ว เรามีเวลา สาม สัปดาห์ในการที่จะไปเจรจา อย่างดีที่สุดที่ประเมินได้ณเวลานี้นะคะ ก็คือเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระทบกับ จีดีพีแค่ไหน
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือ เราเราในฐานะที่เราเป็นฝั่งผู้ประกอบธุรกิจ ปรับตัวยังไง เราในฝั่งที่เป็นนักลงทุนปรับตัวยังไงคะ
ก็ คงค่อนข้างยากครับผมที่ที่จะ ปรับต้องต้องเรียนตรงๆนะครับในฝั่งของธุรกิจเนี่ยก็ คงต้องติดตามข่าวสารใกล้ชิดแล้วก็ถ้าหาทางได้ก็ควรที่จะมีการที่จะกระจายความเสี่ยงในการลงทุนไปในการค้าขายในเรื่องของตลาดอื่นนะครับผมส่วนเรื่องของนักลงทุนเนี่ย
อืม
ต้อง อาจจะเรียกว่านั่งทับมือไว้ก่อนนะครับ hold position ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า สองสาม วันนี้เนี่ยตลาดคงไม่สวยนะครับทั่วโลกนะครับผมนะฮะก็แต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพว่าคงต้องดูว่าผมเชื่อว่าในระยะต่อไปในเรื่องของภาษีคงมีทิศทางที่ลดลงนะครับผมก็แล้วก็ทำให้เรื่องของตลาดอาจจะฟื้นขึ้นบ้างเพราะว่าทรัมป์อาจจะที่เขาเรียกว่าทาโก้นะครับ
ค่ะ
Trump always chicken out นะครับถ้าตลาดลงเยอะๆซึ่งในฝั่งของอเมริกานี่หุ้นในช่วงเดือนเมษาก็ลงไปค่อนข้างแรงมากซึ่งตัวนี้จะจะอาจจะเป็นตัวช่วยทำให้ในเรื่องของทรัมป์อาจจะลดทอนลงรวมถึงการที่พวกเราทั้งไทยและก็ประเทศอื่นๆเข้าไปเจรจายื่นข้อเสนอกับเขาก่อนวันที่หนึ่งสิงหาครับผมครับ
อือฮึ ค่ะ เขา
ฉะนั้นถ้าสรุปในช่วงนี้สั้นๆก็คือก็คือรอ
ค่ะ อืม
wait and see ครับผมผมว่าอาทิตย์นี้เนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไรครับผมครับครับครับ
อืม ค่ะ ดรคะนิดนึงค่ะอุตสาหกรรมไหนหรือถ้าพูดเลยคือ sector หุ้นกลุ่มไหนที่ตอนนี้เนี่ยมีความน่ากังวลสูงที่สุดหลังจากที่มีการประกาศภาษีออกมาคะ
เกษตรสูงสุดครับผมเพราะว่าต้องลดภาษีในเรื่องเหลือ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือยานยนต์นะครับผมก็ภาษีที่อยู่ในระดับ แปดสิบ ถึงถึง หกสิบ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับผมแล้วก็ ส่วนในเรื่องของภาพอันอันที่สามคือภาพรวมว่าตลาดก็คงจะตกลงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนะแต่ในระยะต่อไปเนี่ยก็คงต้องดูจริงๆภาพในระยะต่อไป sector ที่อาจจะได้ประโยชน์ก็คือเรื่องของ consumer เพราะว่าถ้าเผื่อลดภาษีลงเนี่ยนะครับผมเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรื่องของการบริโภคอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษีสินค้านำเข้าจากในฝั่งของอเมริกานะครับผมพวกสินค้าเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการบริโภคในระยะต่อไปนะครับผมบ้างนะครับผมแต่ว่าเศรษฐกิจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันฉะนั้น
ค่ะ อืม
overall มันเป็นลบแต่บาง sector อาจจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าครับผมรวมถึงมีสิทธิ์ที่จะบวกได้บ้างครับผมครับ
ค่ะ ดรเมื่อกี้ยังไม่ได้ตอบเลยว่าผลกระทบต่อ จี ดี พี ที่มองเอาไว้น่าจะกระทบแค่ไหนคะ
<laughs>
ถึงขั้นถึงขั้นติดลบไหม
ถ้าถ้าสามสิบ ติดลบครับคือคือ
ถ้าเราอยู่ที่ตัวเลขนี้
ถ้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่นั่นเลยก็จะลบ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับผมถ้าเผื่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับผมครับครับ
อันเนี้ยค่ะขอขอขยายความให้คนดูเข้าใจหน่อยเราพึ่งพาการส่งออกสหรัฐมากถึงขนาดที่ว่าการที่มีการปรับภาษีมันจะทำให้ จี ดี พี เราติดลบ หนึ่งจุดหนึ่ง มันมากขนาดไหนเหรอคะดร
เรานำเราส่งออกไปอเมริกา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ในช่วงหลังๆน่าจะเกือบเกือบยี่สิบด้วยซ้ำเพราะว่าเราส่งออกไปได้เยอะมากเพราะว่าเร่งเร่งการส่งออกใช่ไหมฮะ เป็นสัดส่วนใหญ่เลยของของของตลาดนะฮะก็
อืม
อืม
คืออย่างที่ทำเขาว่านะครับผมว่าเราเนี่ย ภาษีเรากับเขาก็อาจจะสูงจริงๆก็ไม่ได้สูงมากเฉลี่ยภาษีเราเนี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะในขณะที่ในฝั่งของตัวอะไรอะตัวตัวเอ่อเราอเมริกาเนี่ยเก็บภาษีเราประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฉะนั้นแต่ด้วยความที่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเราส่งออกไปได้จีนไปได้ลดลงเราก็เลยส่งออกไปได้ฝั่งของอเมริกามากขึ้นเป็นการทดแทนซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นการสวมสิทธิ์ด้วยฉะนั้นผลกระทบเนี่ยค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งในมุมมองของเราครับผมครับครับและการส่งออกเนี่ยเป็นสัดส่วนหลักประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับหมายถึงการส่งออกต่อ จี ดี พีฉะนั้นผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เราก็เลยเชื่อว่าด้วยภาพเช่นนั้นเนี่ยทางรัฐบาลอาจจะต้องมีการมาตรการช่วยเหลือในด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลด
ค่ะ
ตัว ตัว ในเรื่องของทั้งในนโยบายการเงินอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในนโยบายการคลังเนี่ยอาจจะมีการในเรื่องของการ ทำซอฟท์โลนให้กับตัวผู้ส่งออกครับครับ
อือหือโอเค
ค่ะได้ค่ะ งั้นประเมินผลกระทบเบื้องต้นนะ <laughs> วันนี้วันที่เราเห็นตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วเดี๋ยวอีก สาม สัปดาห์เราช่วยกันลุ้นแล้วก็ส่งส่งใจช่วยทีมไทยแลนด์ อย่างน้อยๆให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ดรว่าก่อนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะดร
ขอบคุณเลยครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ